เรามาดู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ล้างเต่า
ไม่ใช่ไอ้ตรงคุณไม่เรียกอะไรหลังตรงหลังเต่า ผมเชื่อพี่วุฒิครับไม่ใช่หลังเต่า อันนี้ของเขาดีไหมนี่
เอา เขาเขียนไว้อยู่นะ
ฮะ
ดี
ไหน
เฮ้ย หล่อขึ้นมากเลยอ่ะไม่เจอตั้งนาน
หล่อตรงไหน
ไม่หล่อตรงไหน เฮ้ยไปตัดทรงผมใหม่
หืม อุ้ยลงมาแล้วเหรอ เจ๊จ๋า จ๋าลั่นเตียงครับ
อะไร ลั่นเตียงที่บ้านไม่ได้นอนบนเตียงค่ะนอนบนที่นอน
อ๋อเหรอ จ้า
<laughs>
นี่นะก็เบาๆหน่อยนะ
ไม่หวงครับไม่หวงลูกตา
อืม
อะไรว่าไม่หวง
บรรยากาศ
ไม่หวงมามามาดูที่
บอกตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
เอ้า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นึกว่าไม่ลงมาซะแล้วเพิ่งตื่นนะนี่
<laughs> กำลังตื่น
เจ๊จ๋าครับโอ้เจ๊จ๋านี่แสนซับแล้วนะ
โอ้นึกว่าเจ๊จ๋า
เสร็จแล้ว
เจ๊จ๋าตัวเป็นๆเลยได้เนี่ยเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
ครับ โอ้
<laughs> เป็นๆค่ะพูดได้ดิ้นได้ด้วย
เนี่ยเพิ่งทำ โอ้แป๊บเดียวเองแสนซับแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ดังมากครับ
โอ้ยถึงตีอยู
ผมคนนึงเลยที่เป็น เอฟซี
่
ติดตามตลอดครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยิ่งกลางคืนยิ่งดังอ่ะ
อืม
ฮะ
แบบไหน
ป้าป้า
<laughs>
โอ้ยติดเหลืองไหมนี่ผมนี่
ไม่ใช่คุณคิดอะไรไปอีกแล้ว
ข้างเดียวนะไม่อะไรกันเลย
เอาอีกแล้ว ที่นี่มีที่ลากนะ
นี่นะครับ
นี่ของเราลากอยู่แล้ว
แล้วเราขอขโมยของดินหมดไหม
ใช่ที่ไหน
เอาเขาได้ยินหรือเปล่านี่
อยู่ไหน
เดี๋ยว ไปด้วยนะไปหน่อยนะคะ
ข้างหลังเนี่ย
ไอ้ยา
ตอนนี้ก็ไม่ถึง
ผมผมที่นี่อยากใส่ข้างหน้า
ข้างหน้ามันมีนี่
ไม่รู้มันหายไปไหน
อ๋อ
ข้างหน้าไม่มีเลย
นี่รถดินเดินนะคะ ยางเก้าค่ะ เอ้ย รถ
เอามันอยู่ตรงไหนอะระบบมัน
อะไรเนี่ย
เอาออกหมดเลยตัวนี้
ไม่มีครับมันก็แค่เสียบลมเข้าเฉยๆกับพับไฟ
อืม ตัวเดียวกัน
อ่ะ
กับของเราเลย
คุณ
เนี่ยอยากได้ตัวเนี้ย
อะไร
เนี่ย ตัวล่าง
เอาไปใส่รถอะไร
รถแห่นั่นแหละมันหาย
เอา
อู้ดูข้างในครับ
เอาข้างในแกทำระบบ
โอ้ เบาะลมด้วย สีนี้ใส่รถแห่ไหม
สีนี้แหละสวย
ฮะ
สีนี้แหละสวย
สีฟ้าเนี่ยนะ
อืม กับสีน้ำเงิน อันนี้สีฟ้าใช่ไหม
เออฟ้า อันนี้เป็นแอร์ อัตโนมัติ เบรกลมได้เลยตัวนี้
ฮะ
เบรกลม เบรกเบรกลมอ่ะเป็น <coughs> ไม่ไม่ใช่น้ำมัน มีไฟตัดหมอกด้วย เนี่ยอยากได้กระจกไฟฟ้าทำไงวะ ต้องเปลี่ยน เบาะลมเลยนะเนี่ยตรงนี้ ไฟโปรเจคเตอร์ นี่ไง ของเสียติน
อ๋อ นี่เหรอค่ะ
อืม
หางเทเลอร์
ใกล้จะเสร็จแล้ว
แล้วก็เอามาใส่รวมกัน
ใกล้จะเสร็จแล้วครับหางเทเลอร์ ทรงสวยมากเลยดัดเหล็ก
โอ้ยโอ้ย มันร่วง หาง
สามร้อยห้าสิบ
อืม
บวก สองแปดศูนย์ห้าหกเจ็ดแปด
อืมมันเก่า ไป เรา เราไม่หนึ่ง นิ่มแบบ
วัด อันนี้ใส่ข้างในนี่ อ๋อไม่กล้า
เดี๋ยวตัวนี้
มีแต่ไม่กล้าเลยเนาะอยู่นี่
อยู่นี่ก็ต่อแต่ไม่กล้าเด้
อืม ต่อแต่ฮีโน่เลย
นี่ถ้าผมเอารุ่นอื่นมาต่อก็ต่อให้หรือเปล่าไม่รู้
เออ
มาต่อแต่ไม่กล้า
ไม่ได้มีคนถามไม่เห็นมีคนถามคนอื่นเลย
ฮะ
ไม่มีคนถามเลย
ฮะ
ไม่เห็นมีคนหาเลยมีเมกาไหมตอนเดียวสองตอนแค่นั้นแหละ
หาแต่ไม่กล้าอย่างเดียว
แต่ก่อนนี่อีสุอีสุ
อืม
ทุกวันนี้
เมกาเนาะแต่ก่อนเมกา
อืม
แต่ผมว่าคนที่ใช้นี่ เขาต้องเซ็งกับเพลามันขาดมั้งเนาะ
ฮะ
เพลาข้างมันขาดบ่อย
เออ
ที่ตัว
ใช่ไหม
แล้วก็มัน มันขยับเดี๋ยวถ้าเป็นฮีโน่เนี่ยเราใช้ไปปีหนึ่งยังไม่ขยับเลย แน่น
ฮีโน่มันอึดกว่าไง
โอ้ก็ดูมะนาวอ่ะจนเราไม่เคยขาดเลย
อืม
กี่ปีแล้ว
ไอ้
กระชากจน
สองสี่ปีแล้วรถผมใช้จนตั้งหลายปีไม่เคยขาดรถวิ่งด้วยกันของผมตั้งหลายคันไม่แต่อีซูขาดขาดขาดฮีโน่เห็นขาดสักที ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันมันน่าจะทนกว่า
ต้องใส่ของฮีโน่
ไอเราขับเราก็ไม่ได้ว่าจะขับเบานะเอาจนจมเนี่ยก็เอาจนขึ้นเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละ
มีโน่กับ ฟุโต้เหรอ
แต่ฟูโซ่ก็ก็แข็งอยู่นะ
ไม่ได้ เอาท้ายมันใหญ่
อ่ะ เลยเดี๋ยว มาขึ้นเลย ขอมิ้นมา
นี่เราเกะกะแล้วอ่ะ
ครับ
ถอยหน่อย
อ๋อครับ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  <coughs>
อะไร เนี่ยเกะกะเขาแน่นอนเลย
อ้าวเสร็จแล้ว สวยงาม
รอไหมรอไหม
เริ่มเริ่มเป็นกิเลสแล้ว เห็นแบบนี้เริ่มอยากได้แล้ว เห็นแบบนี้เริ่มอยากได้แล้ว
ดีกว่า
ฮะ เอาจริงผมจะใส่ สองชั้น ไม่ใช่ไม่ใส่สาม ใส่สอง
นี่นะ
อืม ก็ข้างบนมีแล้วไงก็เหลือแค่หน้าผาก สปอตไลท์อีกหนึ่งแล้วก็เป็นสเต็ป ไฟวิ่ง สวยเลย
จริงๆอ่ะ ถ้าใส่แนวสปอตไลท์อ่ะมันต้องคาดกลางเลยนะ
กลางเนี่ยนะ
ถ้าใส่แต่ข้างบนมันเหมือนว่า มันสูงแต่ข้างบน มันไม่ค่อยรับกัน
ก็แล้วแต่ชอบ
แต่ว่าแต้มมันก็สวยไม่มีเลดรับ
อืม
สวยไหม ว่าแต้มสวยไหม
ใช่ <coughs> ใส่นาซาไปก็เริ่มเต็มบางฟงบางฝุ่นไปก็ เต็มแล้วทีนี้
เดี๋ยวเราใส่กันชนใส่บังฝุ่น เทมาตรงมาท่าให้เสร็จน่าจะดูได้
ใช่
ไอ้ตัวนั้นน่าจะใส่เป็นเลดนะ
เกมนะ
ตรงตรงตรงกลาง
อ๋อตรงกลางใช่ใช่ ใส่แล้วมั้งแต่เขายังไม่ใส่ จัง
ตรงนี้น่าจะใส่เป็นเลด
กำลังสั่งมา
ตาใหญ่ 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 ขาตัวนี้เท่าไหร่
สนใจหรือเปล่านะ
พันแปดป่ะ
จอจานใช่ไหม
มันเป็นแบบนี้เลยป่ะ
ใช่
คาแบบนี้แหละ
กระจกใส่กี่บานนี่ เต็ม
ของ ของน้ำฝนอย่างนี้เนาะ
ใช่
หรือยาวกว่า
เท่านี้แหละ
ยาวกว่านี้ไม่ใช่บอก
เท่านี้
อันนี้รถนี้มีเจ้าของแล้วใช่ไหม
ยังไม่มี
อ๋อแกทำขายเหรอ
แปด แปดแสน แปดแสนเท่าไหร่นะ
แปดแปด
แปดสิบแปด
แปดแปด
เจ โอ แปด อี
รุ่นเดียวกันกับของพี่คองไหม
อืม ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน แปดสิบแปด
เบาะไปเย็บมาได้สวยวะ
แต่งเต็มแต่งให้หมดพร้อมเลย
พี่วุฒิทำสีอะไรดิ
ไม่รู้
ฮะ
ยังไม่รู้เลย
เฟกไหม
ฮะ
เฟกบ่ ไม่ชอบ
แหมเอฟเฟกต์
เอาน้ำเงินไหม
เนี่ยสวย
อันนี้ฟ้า
เออ
เอา
เอาน้ำเงินแก้วสวยกว่า
เงินแก้วเยอะแล้ว เนี่ยอยากได้ฟ้า
ฟ้าทะเล
ไม่ใช่ฟ้าทะเลตัวนี้ฟ้ามุก
ฟ้ามุก
ดูอะดูยัง ไปดูใกล้ๆ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงเราชอบคลิปต่อไปสวัสดีครับ
โอ้จบอะไร